สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนก็พามาชมต้นกล้าของเรานะคะ ตอนนี้ต้นกล้าของเราก็เริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มมี ใบขึ้นมาแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะมีบรอกโคลีนะคะ แล้วก็กระหล่ำดอก แล้วก็ แถบตรงกลางนี้นะคะ จะเป็น มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ ฝั่งนี้จะเป็นบรอกโคลีนะคะ แล้วก็กระหล่ำดอกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแครอทนะคะ ตรงนี้เนาะน่าจะเป็นผักชีนะคะ มันแทรกมาด้วย เนี่ยค่ะ แครอทของเรากำลังออกนะคะนี่กำลังแทงยอดออกมาค่ะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นกระหล่ำปมนะคะ แล้วก็ คะน้าฮ่องกงค่ะ เคปกูดเบอร์รี่ค่ะ มีอยู่3ต้นนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งดอกนะคะ เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ ตอนนี้เริ่มมีใบจริงขึ้นมาแล้วค่ะ